อันบักอันนี้ได้เนี่ยบักทับทิมพี่น้องบักทับทิม บักทับทิมเนี่ย3 ดอลลาร์เนาะ บังลูกบังโอ้ยเจมันอยากมาเว้านำ เพิ่นอ้าวมันอีหยังล่ะนั่งพะวออยู่นั่นน่ะแล้วก็โคกสาม กระลังสามกล่อง เพราะว่าเราบ่กินน้ำเนาะพี่น้องเรากินโคก แต่ข่อยก็ได้น้ำแพ็คมาที่ดอกว่าเจ้าของกิน ไปดูพี่เหมียวหน่อยเลยพี่เหมียวทำอะไรกันน่ะ นี่ก็สิแม่นอัน พวกไส้กรอกเนาะ นี่ก็สิแม่นไส้กรอกเนี่ย ไส้กรอกสองแพ็คอันนี้ก็เป็นอัน มาม่าอะไรมาม่า มาม่าจะเป็นอัน จะเป็นถ้วยเป็นคัพอันเนาะอันนี้ก็ได้ข้าวโพดสองฟัก แล้วก็ได้อัน เผือกก็เนี่ยอันนี้เผือกค่อยมากกินเนาะค่อยเอามาต้มกินนี่เผือก จะประมาณโลนึงนี่แหละ20 กว่าหัว อันนั้นก็เป็นบักแอปเปิ้ล เป็นบักแอปเปิ้ลเบิ้งลูกเบิ้งโอ้ย แล้วก็เป็นผงชูรสพี่น้องอันนี้ลืมมาได้บ้าง เอาอย่าไปเหยียบของนะ นี่ก็จะเป็นชูรส ชูรสห่อใหญ่ แล้วก็ตีนไก่พี่น้อง ตีนไก่6 ดอลลาร์ตีนไก่เนาะบัดนี้ก็อันนั้นก็เป็นเนื้อบดแล้วก็อันขนม รีวิวซอยกัน ลูกหลายพนน่ะนั่งจับจูจิตจิตเอ้า ก็เป็นกะทิ แล้วก็เป็นชีสแล้วก็เป็นไอ้ไก่ถุงหนึ่งไก่สดเนาะ บัดนี้ก็ไอ้ เป็นอีหยังล่ะนั่นไอ้กะทิกล่องกะทิกล่องหนึ่ง ป๋องหนึ่ง แล้วก็จะเป็นพวกขนมบ้างนะขนมปัง ขนมปังทอดมั้งนะขนมปัง แล้วก็มีบักอันนี้บักผักไส้พี่น้อง บักมะละ เอามาไว้จะกินกับอันน้ำตกเนื้อน้ำตกเนื้อน้ำตกหมู บักมะละหลายหน่วยอยู่ซื้อมาหลายอยู่ กินของผมมันแซ่บดีเด้อล่ะ คนน่ะลูกนอนเต็ม นอนถ่ากินมันหยังดอก เบิ่งอันนี้ให้แม่เบิ่งอันนี้กัน นี่ก็เป็นปลาปลาคือปลาซิวนี่ไหมปลาซิวอัน หรือปลาหยังล่ะข้อยก็บ่รู้จักแต่ข้อยก็เอิ้นภาษาข้อยนี่แหละเนาะ เอาไว้ถ้าทอดกินเอาไว้ถ้าย่างกินข้างนอกอ่ะเนาะ ซื้อน่องไก่มานำเอาไว้ถ้าย่างนอกบ้าน แล้วก็เป็นไอ้ พวกแช่แข็งนี่เนาะก็เป็นไอ้บักหอย บักหอยแมงภู่ ตัว วันนี้ก็ไก่ไก่นี่อัน ต้องซื้อชั่วอาทิตย์นั่นล่ะไก่ที่เขาอันหนึ่งเขาอบไว้แล้วเนาะ ฮ้อนๆอยู่นี่พี่น้อง ตัวหนึ่ง ซื้อมาเด็กน้อยมันแล่นใส่พี่น้องบ่ซื้อก็บ่ได้หมาแมวแล่นใส่เนาะไปซื้อของมา ก็คือเด็กน้อยล่ะเขาสิแล่นใส่เฮาโลดเด้มีหยังกินนอ แม่ซื้อหยังมานอจังสินะ เฮาก็ต้อง เฮ็ดให้เด็กน้อยดีใจตัวค่อยมีหมู่ เอา เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยครับผม ย่างหาเบิ่ง จ้าเอ๋หนูจะกินอะไรกินไก่ไหม เดี๋ยวแม่เอาให้เด้อ เขาชอบกินไก่สักหน่อยมั้งเนี่ย อันนี้ขนมหมาเนาะพี่น้องมันสิมีไก่เนาะเป็นไก่ เป็นเนื้อไก่พันธุ์อันนี้เด้อ มันสิพันธุ์อันนี้พุ่นนะห่อใหญ่เลยอันนี้เขาต้องกินเพราะว่าไม่หมาสองตัวเนาะเขาต้องกินอาทิตย์ ละอันห่อ ห่อหนึ่งก็สิมีประมาณ30กว่าชิ้นนี่แหละมั้ง30 40ชิ้นอยู่คุ้มค่าอยู่20 ดอลลาร์เนาะอันนี้ ของโปรดเขาว่าเถอะอ้าว เบิ่งแมวน้อยนอนเบิ่งดูแมวเนาะดูแมวน้อยสินะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแมวน้อยมันฟังเฮาเว้า น่ะเห็นบ่ ไปซื้อของมาแล้วก็ซื้อ ขนมมาให้เด็กน้อยมาเนี่ยเบิ่งโอ้พุ่นน่ะนางคือโหแถวะ ลูกแม่คือโหแถวะพี่แจ๊ค พี่แจ๊คกับพี่จอร์ดเหรอ อยากได้ขนมเหรอลูกโอ้ยคือรูปรอแถวะลูกแม่เนี่ยว่ายิ้มเลยไอ้แจ็คยิ้มเลยดูสิปากกว้างๆนะยิ้มเลยพี่แจ็คยิ้มเลย รูปรอบ่ล่ะลูกข่อย เพิ่นหูเด้ว่าย่ามแม่สิเอาขนมให้เพิ่นสิพากันนั่งตัว นั่ง แม่เอาให้เด้อ จ้าเอ๋ อู้ รูปรอเถอะวะ เอามา จะนั่งในนี้เหรอ เอานะลากเอาลาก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 สิ บ้างเอาไป ไปเร็ว เบิ่งบักทับทิม หวานดีดีเบิ่งในงามคือหยังเนี่ย น้อยใหญ่คมอยู่เนี่ย ถ้าเป็นเงินบ้านเฮาก็สิ4 เหรียญก็สิเป็นประมาณเท่าใดล่ะฮะ ร้อยก็หน่วยละ100กว่าบาท เบิ่งเบิ่ง เขาต้องมา รีวิวนำแม่ตลอดล่ะ เบิ่งได้หยังมานี่เบิ่งดู ไปซื้อมา สั่งมาว่ามื้อนี้เบิ่งแหน่ เทิงไอ้อาหารแมว อาหารแมวสามกล่อง กล่องละ 40 กล่องละ 40 อันกระป๋อง กระป๋องใหญ่เติบอยู่เด้ เออ กินนั่นล่ะ แมวหลายตัวเนาะ กระป๋องไอ้กล่องหนึ่งนี่ก็สิตกประมาณไอ้ 32 ดอลลาร์เนาะ ต่อกล่องนี่ก็ถืก ก็เป็นว่าอาหารแมวนี่ก็เดือนละประมาณ 400 กว่าเหรียญเนาะ บัดนี้ก็อันอาหารหมาได้มาสองกล่อง อาหารหมาก็สิแพงกว่าแมวจักหน่อย กล่องเป็นถ้วยนะ กล่องแบบชนิดถ้วย แล้วก็สิมีชนิดอัน ชนิดเม็ดอีกเด้ นี่ โอ้ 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 นี่ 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 ชนิดแนวนี้นี่ มันก็สิเป็นเนื้อไก่ พวกเบคอน มีอิหยังใส่แหน่ เขาก็สิ นั่นล่ะ เป็นรสจั่งซี้เนาะ บ่ได้จุ่มขึ้นมาให้เบิ่ง มันหนัก นี่เด้ ผู้รีวิวซอยก็เลย โอ้ <laughs> กิเบิร์ด <laughs> โอ้ เนาะ มากคักเด้ ในกล่องนี่เขาไปนั่งปั๊บโลดตัว